เอาว่ายน้ำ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  แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไร ฮะเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ หาแม่เหรอแม่เดินตามมา
แล้วแม่อยู่ไหนลูก
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนคะ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่มา
เดี๋ยวแม่มานะ รำหน่อย เอารำรำลูกรำ รำรำ
ในวันนี้จะมีการมอบเงินรางวัลผู้แจ้งเบาะแสการขึ้นวางไข่ของเต่า ห้าร้อยคน Ladies and gentlemen, as you release the green turtle and also some of the other sea turtle hatching into the sea.
เอาโบกหน่อยโบกหน่อยโบกหน่อย
ขวัญเจ้า ขวัญเจ้า มาเฟือง ขวัญมา
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ที่ได้กรุณาให้เกียรติมา
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แสดงเป็นที่ประจักษ์ว่าคนพังงา มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาก่อนกระแสประชาคมโลก นับเป็นสิ่ง
One.
And it is the symbol that all of us reduce throwing the rubbish. นี่คือหน้าตาของผู้ที่ใจบุญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านผู้
ท่านลองท่านลองยืนตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวจะมีจะมีทางน้องมาส่งให้นะครับ ท่านลองเชิญเลยครับท่านลอง